เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่มีความเกี่ยวโยงกับพริ้มตั้งแต่ในยุคแรกนะครับเป็นผู้ที่มีบทบาทพาวงการเหยื่อยางไทยมาถึงปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนคงพอจะเดาออกกันแล้วไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับพี่ตุ้มไทยสตรีทฟิชชิ่ง ได้ปะ
กูต้องไหมต้องวี่วี่นะต้องไหมเอาต้องงั้นใช่ไหม
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เขาแล้วนะครับวันนี้ผมเตรียมคำถามมาหลายคำถามเลยเดี๋ยวนี้เราจะมาถามพี่เขากันอ่ะอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับพี่เขามีความเกี่ยวโยงกับทางพิมพ์เราตั้งแต่ในยุคแรกเลยนั่นก็คือเราได้ทำเหยื่อร่วมกัน1ตัวก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับแซบคูณ2ตัวแรกเลยที่ทางพิมพ์เราได้ collab กับแบรนด์อื่นนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่ตุ้มเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเป็นมายังไงทำไมถึงได้ทำงานร่วมกัน
เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เอาแบบเนื้อเนื้อเลยไหม
เอาแบบเนื้อๆเลย
เนื้อเนื้อเลยนะฮะก็จริงๆผมกับเอ็มรู้จักมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เอ็มยังไม่เริ่มทำแบรนด์เหยื่อ ถูกป่ะยังแบบแค่ตกปลาด้วยกันอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเอ็มเขาก็
แล้วพอทำปุ๊บคือวันนั้น
เอ็มเขาไปทำแบรนด์เหยื่อผมมาเลิกตกปลาไปก่อนมันเกิดจากเหตุการณ์หนึ่งคือมันก็ช่วงนั้นก่อนที่มันจะเข้าโควิดอ่ะก็
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำได้มาเจอกับเอ็ม อันเนี้ยแบบว่าก่อนที่ผมจะมาทำไอตัวพิมพ์แซบคูณ2เนี่ยจริงๆเหยื่อตัวเนี้ยมันมีขายอยู่ในตลาดอยู่แล้วซึ่งเป็นแบรนด์ของพิมพ์เอง
ใช่
ชื่อแมลงก้นแซบ
แต่ตอนนั้นกูขายไม่ออก
ขายไม่ออก
<laughs> พี่ตุ้มเอาดิ
คือประเด็นเรื่องของเรื่องตอนนั้นผมก็แบบเพิ่งจะเริ่มกลับเข้ามาทำไทยสตรีทไอเอ็มเนี่ยมาบ้านผมมันโยนเหยื่อมาหลายๆตัวและหนึ่งในนั้นมันมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งพอมันโยนเสร็จปุ๊บผมก็ตอนแรกคือผมไม่ได้สนใจจนมันถึงวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยออกไปตกปลาช่อนดีกว่าหยิบเหยื่อทุกอันที่มันออกมาแต่ว่ามันจะเน้นตัวนี้บอกว่าเนี่ยตัวนี้แม่งขายไม่ดีเป็นรุ่นที่ขายไม่ออกขายยากผมก็เลยหยิบมาแล้วก็ด้วยความแบบหยิบขึ้นมาดูอย่างแรกผมหยิบขึ้นมาดูก่อน ผมใช้เวลาการพิจารณาว่าทำอะไรกับมันได้มั่งหลังจากนั้นครับผมก็เลยแบบเริ่มมีไอเดียในการที่แบบว่าเอ้ยลองฉีกอันนี้ออก ฉีกอันนั้นออก ฉีกอันนี้ออกแล้วก็ลองไปใช้แต่ละ action จนผมรู้สึกว่าอันเนี้ยแม่งโคตรเจ๋งเลย
ตอนนั้นดังมากเลยนะทรงแมลงทรงแมลงใช่ปะ
ทรงแมลงใช่ก็อันนี้ก็เป็นต้นกำเนิดก็เรียกว่าเป็นพิมพ์กับ TF นะที่ X กันนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแซบคูณ2ทำไมมันต้องคูณ2ก็คือเหยื่อมันชื่อแซบใช่ไหมแต่มันเป็นการที่เราแบบ collab กันอย่างเงี้ยก็เอามาคูณ2ผมก็เลยตั้งชื่อแซบคูณ2แล้วก็เลยแบบว่าเอ้ย X กันดีกว่า ก็เลยเนี่ยแหละเป็นต้นตำรับเลยแต่ก็ เรียกง่ายว่าเป็นเหยื่อที่ผมบอกด้วยนะผมว่าทุกคน หลายๆคนนะครับน่าจะ โตกับมันมานะครับเพราะว่ามันเป็นเหยื่อที่
ยุคแรก
ยุคแรกแล้วถามว่ามันมี story ไงมันเป็นยุคที่แบบตอนนั้นอ่ะคือบ้านเราเมืองไทยคือมันเกิดโควิดนะครับทุกคนแบบ shutdown หมดนะผมคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะโตมากันเนี้ยคืออย่างน้อยต้องมีแบบประมาณ 50-60% นะครับของนักตกปลานะครับที่แบบรู้จักตัวนี้
ก็คือตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคแรกของเหยื่อตกปลานะคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจไอเหยื่อทรงแบบเนี้ย
ใช่
ว่ามันเอาไปใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างก็บอกพี่ตุ้มอ่ะช่วยแนะนำวิธีการใช้งานให้หน่อยแล้วก็เอาไปใช้ให้คนเขาดูหน่อยว่าไอ้พวกเนี้ยมันใช้งานได้ยังไงบ้างเนาะเอาไปตกปลายังไงบ้าง
คือหลักประมาณว่า กูขายไม่ออกกับมึงก็เอาไป present ให้กูหน่อยแล้วกัน
นั่นแหละคือจริงๆของมันดีไงของมันดีแต่คนอื่นเขาอาจจะยังไม่เข้าใจไง
แต่จริงๆตัวนี้มันก็แบบมันก็เป็นต้นแบบในไอเดียในการที่แบบผมจะทำเหยื่อรุ่นต่อไปเพราะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีเหยื่อ มันก็ควรที่จะแบบมีอะไรที่แบบว่าหลายฟังก์ชันนิดหนึ่งครับมันก็เลยแบบเป็นตัวต่อยอดไปในแบบอย่างเช่นฟ้าลั่นอย่างเงี้ยใช่ไหมฟ้าลั่นก็แบบฉีกนู่นฉีกนี่ก็เป็นอีก act หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็นไอเดียที่แบบว่าจนถึงปัจจุบันเงี้ยแล้วก็แบบเวลาผมทำเหยื่อยางก็แบบเราก็ยังคง concept อันแรกว่า ควรที่จะทำอะไรได้แบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยในแบบเหยื่อตัวเดียวอะไรเงี้ยแหละ
ใช่อย่างทุกตัวเลยนะอย่างฟ้าลั่นก้านคอก็ใช้ได้หลาย action อ่ะโอเคอันนี้คำถามแรกเนาะว่าเรามาร่วมงานกันได้ยังไงหรือว่ารู้จักกันได้ยังไงโอเคครับแล้วสำหรับคำถามต่อไปมีหลายคนคอมเมนต์มาถามนะครับว่าพิมพ์มันมีความหมายว่ายังไงหรือว่าพิมพ์มันคืออะไรทำไมถึงต้องเป็นพิมพ์จริงๆผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็น คนช่วยคิดตอนนั้นนะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มเลยเขาเป็นคนช่วยคิดแล้วอยู่ดีเขาก็พูดมา มึงเอาชื่อพิมพ์ไป แล้วผมก็แม่งได้ว่ะแล้วตอนนั้นคำพูดในหัวแม่งก็มาแบบว่า ใช้พิมพ์ได้ยิ้มแน่นอน พิมพ์ยิ้มเสมออะไรอย่างเงี้ย
แฮชแท็กมาเลย
มันมามันใช่นั่นแหละแต่ที่เหลือผมก็ไม่รู้อะผมว่ามันใช่แล้วผมก็เลยโอเคเอาชื่อนี้แหละถ้าเกิดอยากรู้เขาเรียกอะไรอยากรู้ความหมายของมันจริงๆเหรอ ว่ามันคืออะไรต้องเอาคำตอบจากเขาไหนช่วยบอกให้ฟังหน่อย
คือจริงๆตอนแรกนะเอ็มมันเอาชื่อบริษัทมาให้ดูนะครับตอนแรกแม่งชื่อแบบโอ้โหโคตรทางการนะนึกว่าจะแบบเป็นบริษัทเกี่ยวกับแบบหลักทรัพย์หรืออะไรเงี้ยแม่งชื่อยาวมากแล้วแบบดูแม่งโคตรอินเตอร์อ่ะผมอ่านเสร็จ กูว่าแม่งเรียกยากว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตกปลาไม่ได้
มันไม่ได้ตกปลาไม่ได้ตกปลามันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าถึงง่ายๆอ่ะเข้าถึงง่ายๆคืออย่าให้เกิน2พยางค์โอเคถ้าพยางค์เดียวแล้วแบบทัดใจคนเนี่ยแม่งโคตรดีเลย ผมก็เลยแบบ นึกแบบดูจาก character มันนะครับแล้วก็แบบดูกับตลาดที่แบบที่เขาแบบขายอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบมันชื่อพิมพ์ดีกว่า
แต่มันดีมากเลยนะชื่อนี้แบบพอใช้มาแล้วมันก็โอเคอะรู้สึกว่าคนก็จำง่ายแล้วมันก็แบบความหมายมันก็ ดีอ่ะ นะ
ใช่เพราะความหมายมันก็แบบมันเป็นเกี่ยวเรื่องแบบความรู้สึกแบบความสุขอะไรเงี้ย
ก็เลย ความสุขไปตกปลาแบบโอ้โหได้เยอะก็พริ้มเลย
ไปตกปลาพิมพ์ เออ
ดีทุกคนก็น่าจะหายสงสัยแล้วว่าความหมายของมันคืออะไรแล้วนี่เขาก็คือเป็นคนช่วยตั้งชื่อตอนนั้นเนาะก็นานแล้วเรียกได้ว่าแบบรู้จักมาตั้งแต่ยังไม่ทำอ่ะ
อืม อืม ก็ ใช่
ก็คือช่วยคิดชื่อช่วยทุกอย่างนี่ช่วยกูขายดีด้วย
อืม อืม
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้สำหรับชื่อพิมพ์ โอเคหลังจากเพื่อนๆได้ฟังไปทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อพิมพ์มายังไงแล้วก็ได้ร่วมงานกันยังไงนะครับทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าทางพี่ตุ้มมีคุณูปการกับทางแบรนด์พิมพ์มากนะครับอ่ะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวให้ขายของให้เต็มที่เลยเมื่อกี้อยากขายใช่ไหม <laughs> มาตอนนี้มีผลงานหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่บ้างในแบรนด์ TSF
โหถ้าไล่มาก็มีอะไรฟ้าลั่น
อ่ะขายให้สะใจไปเลย
ฟ้าลั่นนะก้านคอไรเดอร์อันนี้ประเภทเหยื่อยางนะกระดี่ก็มีสมิงกบยางมีโลกันกับเมคา มีเบ็ดเบ็ด
ตัวเบ็ด nail
nail booster
accessory นะ
accessory นะครับแล้วก็
นี่อยู่ด้านหลัง
นี่ด้านหลังคัน Sabotage นะฮะ Sabotage
นี่คันเบ็ด Sabotage มีกี่ weight นะ Sabotage
มี4 weight
4 weight
ก็ตอนนี้ของขาดตลาดนิดหนึ่งนะฮะก็ยังไม่ต้องรีบตามหานะฮะ
เห็นล่าสุดมีตัวไหนซุ่มไว้
อ๋อสินค้าตัวใหม่นี่รอติดตาม
ได้ดูก่อนเลย
รอติดตามว่ามันคืออะไรนะฮะ
มันต้องมีฟังก์ชันอะไรโดนๆแน่นอนตัวนี้
พอกดปุ่มแล้วมันใจนี่สั่นได้
เฮ้ย
ไม่ใช่
เอาแล้วใช้งานผิดประเภทอีกแล้ว
นากำลังจะร้อนเป็นไฟนะครับผืนน้ำนี่จะเดือดปุดๆเลยนะครับเจอกันเร็วๆนี้แน่นอน
นี่แหละ
แต่ยังไม่บอกว่าอะไร
ที่ตอนหลังๆผมไม่ไปตกปลาด้วย หมายแตกหมดก็คือถ้าเกิดเขาไปวันไหนปุ๊บนะวันถัดไปนี่คนเต็มเลย
เฮ้ยแต่แตกจริง
แตกจริงใครมีหมายดีๆนะไม่ต้องชวนแกไป <laughs> โอเคยังไงก็ฝากไอ้พวกผลิตภัณฑ์ของพี่ตุ้มไว้ด้วยเขาขายดีอยู่แล้วเอาพิมพ์ด้วยว่ะพิมพ์ด้วย
แต่ว่ารุ่นนี้ยังไงจะกลับมาอีกรอบไหม
แต่ว่าคน
ตอนนี้ราคาขึ้นนะ
คนถามทุกวัน300เขาบอกเขาไปซื้อมาล่าสุด300มีคนบอกไม่รู้ไปซื้อมาจากไหน อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวรอถึง500 1,000ก่อนเดี๋ยว
ค่อยปล่อย
ค่อยปล่อย
โหลุงนี้แม่งเก็บตั้งแต่ตอนนั้นสัก400-500 ซองก็เลย
ใช่ไอซองนี้ก็เก่ามากดูนะสีเสือนะดูนะ
แล้วผมบอกนะครับ ตัวเนี้ยรุ่นเก่าๆนะฮะ เป็นงาน handmade ไม่มีงานเครื่องนะครับเป็นงานฉีดมือแล้วผมบอกเลยนะครับว่าถ้าแบบรุ่นแรกๆอ่ะเขาเรียกว่ารุ่นเก่าๆอ่ะผมแม่งเป็นคนนั่งแพ็คเองนะ
เนี่ยเขาเรียกว่า
นั่งแปะติ๊กเกอร์เนี่ยๆนั่งแบบว่าเนี่ย
รุ่นบุกเบิกจริง
ผมแบบบางทีเหยื่อมาเนี่ยถาดสองถาดเนี่ยผมเนี่ยนั่งใส่เนี่ยนั่งเรียงทุกตัวเลยนะฮะ
นั่นแหละ
ก็รู้สึกผูกพันนะเพราะว่าก็โตกับมันมาแต่ตอนนี้ราคาขึ้นนะ
แซ่บคูณ2โอเคงั้นก็เท่านี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ้มด้วยที่สละเวลามาคุยด้วยกับเรานะครับพี่ตุ้มนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลนะที่แบบทำให้วงการเหยื่อยางเรานี่มาไกลมากเลยนะทุกวันนี้นะทำให้เรามีเหยื่อที่แบบหลากหลายรูปทรงได้ใช้กันเนาะนั่นแหละวันนี้ก็คิดถึงก็เลยแวะมาคุยด้วยนี่ก็บ้านเขาแหละ <laughs> โอเคเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับอยากให้ไปคุยกับใครอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยไป
จัดไปครับผม วันนี้ก็ bye bye ตั้งก่อนให้กูขายของด้วย
จัดไปขายของด้วย5 4 3 2
เฮ้ยแป๊บนึง
เอาอะไรขายได้อีก
ยังไม่แน่น
โอเค
เอาแน่น
<laughs> นี่เอานี่ด้วยไหม
ไม่ต้อง
โอเค